ไปไหนกันมา ฮะ ไปอาบน้ำกันมา แล้วทำไมไม่กินข้าวนั่นน่ะเยอะแยะน่ะ หืม ข้าววางนู้นทำไมไม่กินกัน จะคอยแม่ทำไมล่ะครูเอามาวางไว้ให้น่ะ หืม ครูเอาข้าวมาวางไว้ให้เนี่ย อ่ะ ลูกแกะออกไหมลูกจะกินออกไหมกระดูกเนี่ย ฮะ มา อืม ลูกจะกินกระดูกออกไหม กัดไม่ออกหรอกให้คนโตเขากินนะ มาลูกมานี่ มานี่นี่ นี่ ไม่มีแล้วแม่ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วหมดแล้ว ครูเอาอะไรมาให้กิน ฮะครูเอาอะไรมาให้หนูกิน ดูข้านี่ให้ยัง ดูแพร่นี่ ดูที่ฝนมานี่แล้วเนี่ยนะ ฝนมามืดตึ๊ดตึ๊ด มานี่ มากินข้าวนี่แม่แกะเลย นี่ อ่ะ เอาอ่ะ ไอ้เขี้ยวซ่องพี่น้องมันให้ไปไหนหมดเลยนะฮะ ไอ้เขี้ยวซ่องพี่น้องมันให้ไปไหนหมด หืม หืมแม่ดูแพร่ดิ มาแม่ดูข้าก่อน เอารถมารถมา แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วนะ น่ะชอบกินก็เข้าอย่างนั้นแหละ มันกัดไม่ออกเราบอกให้กินข้าว กินแล้วพอแล้วแม่จะไปแล้ว ฝนมาแล้ว มันมามืดมืดแล้วเนี่ยแม่ไปแล้วออกหนี หนีหนีหนี